สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่การทำนายดวงวันนี้ก็ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 เดือนธันวาคมปี 2568 เราจะมาตรวจสอบพลังงานของคุณกับมือที่ 3 ในสายตาของคนรักเก่าของคุณนะคะว่าเขาชอบใครเขาชอบคุณยังไงเขาชอบมือที่ 3 ยังไงและสรุปนะคะเขาชอบแบบไหนณตอนนี้เวลานี้ส่งมาพลังงานคุณอนุญาตให้เราเปิดดวงชะตาด้วยการกด subscribe และแชร์นะฟังเพื่อเป็นการนำทางเป็นแนวทางไม่ซีเรียสไม่เครียดนะคะอ่านตามหน้าไพ่ไม่ใช่ดวงส่วนตัวนะคะฟังแล้วอย่าน้อยใจ เนาะ ลัคนาราศีที่โดดเด่นนะคะ มูลราศีมีนราศีกรกฎ เลโอราศีสิงห์ธาตุไฟ วีนัสราศีพฤษภราศีตุล สักเซโตเรสราศีธนูชาธาตุไฟ ซาเทิร์นเกิดวันเสาร์ธาตุไฟ ยูเรนัสธาตุลมมิถุนตุลกุม มาราศีเมษราศีพิจิก ซันคนเกิดวันอาทิตย์ธาตุไฟตัวเลขวันเกิดที่เกี่ยวข้องกับคุณและเขาเรา2 3คนมี14 5 16 9 19 20 17 13นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงาน ส่วนตัวก่อนนะคะว่าตัวของคุณเนี่ยเป็นคนยังไงนิสัยยังไง มีความโดดเด่นอย่างไรนะคะ ตรวจสอบพลังงานของคนที่มาเจอ คลิปนี้ก่อนนะว่าคุณเป็นคนยังไง5ใบ ตัวตนของคุณเนาะ ตอนนี้คุณเครียดนะคะคุณกินไม่ได้นอนไม่หลับคุณมีปัญหาที่มันแบบ มันเป็นปัญหาคาราคาซังนะมันเป็นความวุ่นวายมันเป็นความสับสนมันเป็นเรื่องราวที่แบบคิดไม่ตกนะคะมันสุมอยู่ในหัวของคุณ แล้วซึ่งตัวของคุณเนี่ยคือแบบคือมันไม่สามารถที่จะ เรียกได้ว่า คลี่คลายสถานการณ์ปัญหาถ้าแบบว่ามันยังไม่ถึงเวลาเนาะ The Magician เนี่ยมันมีในเรื่องของปาฏิหาริย์หรือว่ามีในเรื่องของ บางสิ่งบางอย่างที่คุณเหมือนกับว่ารอคอยอยู่บางคนท่านเนี่ยรอคอย การสื่อสารรอคอยการพูดคุยรอคอยการแสดงออกนะคะบางสิ่งบางอย่างเพราะว่ามันมีพลังงานของ The Magician นะคะบางคนท่านเนี่ยคือ มีในเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะพระ สงฆ์องค์เจ้าหรือว่านะคะที่ไปกราบไหว้ขอพรนะคะอยากจะให้เกิดปาฏิหาริย์เกิดขึ้นตัวของคุณณตอนนี้เวลานี้แม้อยู่ในสภาวะสถานการณ์ที่ค่อนข้างที่จะเหมือนกับเครียดวิตกกังวลใจนะคะแต่ มีพลังงานของ9เหรียญคือแบบก็อยู่ได้สบายๆอ่ะนะคะส่วนพลังงานของ คนรักเก่าของคุณซึ่งอาจจะไม่ได้แสดงออกความรู้สึกอะไรกับคุณแต่รู้สึกว่า คนที่จะแบบ มาอยู่เคียงคู่กันเคียงข้างกันเนี่ยหรือว่าคนที่คนรักเก่าของคุณรู้สึกรักชื่นชมสนใจคือคุณนะเพราะคุณได้ไพ่เดอะซัน นะพลังงานของคุณเนี่ยแม้คุณจะเครียดคุณจะมีความวิตกกังวลใจว่าอ่ะคนรักของคุณนะยังเหมือนกับว่ายังไม่ทำอะไรเลยนะอยู่กับมือที่3อยู่นะแต่ตอนนี้เวลานี้แม้เขาจะอยู่ยังไงแม้เขาจะอยู่กับใครแต่หัวใจเขาอยู่ที่คุณนะคะชีวิตของคุณคุณอาจจะใช้ชีวิตแบบโสดนะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายหรือว่ารอคอยอะไรบางสิ่งบางอย่างนะแต่เชื่อว่าเนี่ยตัวของคุณเนี่ยสามารถบริหารจัดการชีวิตของคุณได้นะไพ่เดอะซันเนี่ย เป็นความสุขเป็นความสำเร็จในบั้นปลายชีวิตนะคะซึ่งคุณอาจจะมีคนรักเก่าของคุณก็ได้ไม่มีคนรักเก่าของคุณก็ได้เพราะคุณบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้มีเงินมีทองมีความเก่งมีความรู้มีความสามารถมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่เคียงข้างนะคะเป็นคนที่บริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้เป็นอย่างดีนะคะบางคนท่านเนี่ยเป็นหมอดูเป็นครูบาอาจารย์เป็นคนที่มีเซนส์มีความรู้ความสามารถมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คอยเคียงข้างนะคะทำอะไรก็ประสบความสำเร็จมีความสุขจะเครียดไปทำไมจะวิตกกังวลไปทำไมนะคะไม่มีเขาเราก็อยู่ได้ตอนนี้เวลานี้คุณอาจจะเหมือนกับว่าไม่ได้มีเขาหรือว่าไม่ได้มีใครแต่คุณอยู่คนเดียวได้และคุณบริหารจัดการชีวิตของตัวเองได้นะคะนี่คือพลังงานของคุณโดยที่แบบไม่จำเป็นต้องมีคู่ครองคนรักนะคะพลังงานของคุณเนาะ คือเราก็ไม่ได้ถามว่า คนรักของคุณอยู่ไหนนะคะแต่ดูจากหน้าไพ่แล้วคุณอยู่ได้สบายๆส่วนมือที่3นะคะณตอนนี้เวลานี้พลังงานของเขาเป็นยังไงแอปเบลของเราเนี่ยแหละนะคะ ตอนนี้เวลานี้พลังงานของแอปเบลเป็นยังไงบ้าง The Chariot โอ้โหนะคะ ขยันขันแข็งนะตัวเป็น ทำงานตัวเป็นเกลียวหัวเป็นน็อตนะเพื่อที่จะไปถึงเป้าหมายในชีวิต <laughs> The Chariot นะเขามีเป้าหมายของชีวิตของเขานะคะเพราะว่าเขามีปัญหาสภาวะการเงินถ้าเขาไม่ทำงานแล้วใครจะหาเงินให้เขาใช้อารมณ์นี้สงสัยคนรักเก่าของคุณไม่ได้หาให้แอปเบลใช้นะแอปเบลไปทำมาหากินเองนะคะไปหาเงินเองแถมมีสภาวะหนี้สินที่แบบพลุงพลังเนี่ยนะคะคือก็ต้องดันด้นนะคะเลี้ยงดูตัวเองเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองนะอยู่ไม่เป็นสุขเลยขยันเลยจากที่เคยแบบคิดว่าจะได้เป็นคุณหญิงคุณนายนะรู้สึกว่าเอ๊ะไม่เห็นวี่แววคนรักเก่าของคุณจะอยู่กับแอปเบลเลยอะ เหมือนเขาต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างใช้ชีวิตอยู่เลยซึ่งแอปเบลก็รอคอยการติดต่อสื่อสารจากคนรักเก่าของคุณอยู่นะจ๊ะนะคะก็เหมือนกับว่าแสดงว่าคนรักเก่าของคุณไม่รู้นะคะไปอยู่ที่ไหนแหละแต่รู้สึกว่าแอปเบลตอนนี้เวลานี้ก็คือจะต้องโฟกัสในเรื่องของการทำมาหากินนะคะเลี้ยงดูเลี้ยงปากเลี้ยงท้องตัวเองนะแล้วก็รอคอยการติดต่อการพูดคุยจากคนรักเก่าของคุณอยู่นะคะคือมีความหวังเป็นอย่างยิ่งว่าคนรักเก่าของคุณจะติดต่อกลับมาหรือว่ากลับมาใช้ชีวิตคู่อยู่ร่วมกันสงสัยจะแยกทางกันแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูก่อน ว่าสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ของเขาสองคนเป็นยังไง ตอนนี้เวลานี้คนรักเก่าของคุณกับแอปแบลนะคะ ขอส่องนิดนึงนะ 7 คทา Queen of Swords มันมีพลังงานของการที่มีใครบางคนพยายามที่จะแบบมีขอบเขตในการใช้ชีวิต ประมาณที่แบบว่าอย่ามายุ่งกับฉัน อย่ามายุ่งกับกูอะไรเงี้ยนะคะ ซึ่งมันเหมือนกับมันเป็นการสิ้นสุดชะตากรรมวิบากกรรม เพราะว่ามันมีใครคนหนึ่ง ที่เหมือนกับว่าห้ามคนหนึ่งไม่ให้เข้ามาล้ำเส้นก้าวก่ายชีวิตนะคะ อยากจะจบความสัมพันธ์ยุตินะ แต่มีการส่องมีการดูอยู่ว่า หลังจากที่ยุตินะการใช้ชีวิตคู่จบความสัมพันธ์กันไปแยกย้ายกันไปอยู่คนละทิศคนละทางคนละบ้านแล้วนะคะมีใครคนใดคนหนึ่งที่แบบอยากจะพูดคุยติดต่อสื่อสารอยู่นะ มีการส่องมีการดูอยู่นะคะ ก็เหมือนกับว่ามีการยึกยึกยักยักนะทำทีเหมือนจะกลับไม่กลับนะคะ ก็รู้สึกว่าเขาคงแยกย้ายกันน่ะ แยกย้ายกันไปทำมาหากิน แยกย้ายกันไปอยู่ที่อื่นก่อนนะคะ เพราะว่ามันมีในเรื่องของสถานะสภาวะเหตุการณ์ที่อดีตเนี่ยนะเจ็บปวดเสียใจไม่รู้เกิดอะไรขึ้น ระหว่างเขาสองคน มันมีความเสียใจอยู่ มีความลังเลสับสนนะ เพราะว่า มันมีในเรื่องของความรู้สึกของอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณก็ได้ หรือว่ามือที่สามก็ได้ที่มีความลังเลสับสนกับการที่ ในความสัมพันธ์นะจะอยู่หรือว่าจะไป นะเหมือนกับว่าอยากจะกลับมาหรือว่าไม่อยากกลับมาอารมณ์ประมาณนี้นะนี่คือเรื่องราวชีวิตรักของเขาสองคนแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางอยู่เนาะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าคนรักเก่าของคุณนะคะ เขาเปรียบเทียบคุณและแอปเบลของเราหรือว่ามือที่สามเนี่ยนะคะว่าใครเป็นยังไง ใครมีนิสัยยังไงเขาชอบคนแบบไหนเขาชอบฝั่งไหนมากกว่ากันนะคะอ่านตามหน้าไพ่นะ ถ้าเรารู้ว่าเรามีคุณค่าในตัวเองในรูปแบบไหนนะคะเราก็รักษาคุณค่าของเราไว้นะคะเรามีสิทธิ์เลือกเนาะ แต่เรามาดูกันว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยเขาจะชื่นชมใครระหว่างคุณกับมือที่สามนะคะ พลังงานคุณและพลังงานของมือที่สามมาดูพลังงานของคุณก่อนนะคะ5 เหรียญ มันมีในเรื่องของคนรักเก่าของคุณรู้สึกเสียใจมากๆเพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าหลังจากที่เขาทิ้งคุณไป เขาเสียใจแบบสุดเลยอะพอเขาไปเจออะไรรู้ไหมไม่มีความสุข ไปอยู่กับมือที่สามแล้วไม่มีความสุขนะเขาเข้าใจว่า มันคงจะเป็นชะตาฟ้าลิขิตนี่แหละที่ทำให้เขาต้องไปเจอสถานการณ์เหตุการณ์ที่คิดว่า มีความสุขกว่าคุณ กับการที่เลือกอยู่กับมือที่สามนะคะมันเหมือนกับ The Emperor ตรงเนี้ยนะเขาเชื่อมั่นกับการที่เขาไปเลือกมือที่สามไปอยู่กับมือที่สามแล้วรู้สึกว่ามันคือพรหมลิขิตนะแล้วเขาก็เลือกเองนะแล้วเขาก็เลือกมือที่สามเข้ามาในชีวิตแรกๆมันก็มีความสุขสนุกสนานนั่นแหละนะคะแต่ The Emperor เป็นไร The Magician ปาฏิหาริย์ไม่มีจริงนะอารมณ์นี้ปาฏิหาริย์ไม่ได้ช่วยอะไรเลย นะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไม่ได้ช่วยอะไรเลยเพราะหลังจากที่คนรักเก่าของคุณ ไปอยู่กับมือที่สามไปอยู่กับแอปเบลแล้วก็เชื่อว่าแอปเบลคือพรหมลิขิต คือสิ่งศักดิ์สิทธิ์นำพาให้มาชักนำนะคะมาเจอกัน ในภพนี้ชาตินี้แล้วชีวิตจะดีขึ้นอารมณ์นี้แต่รู้ไหม ชีวิตของเขาเป็นยังไง The Emperor นะคะกระหยิ่มยิ้มย่องในใจแต่ชีวิตของคุณเปลี่ยนไปนะคุณอาจจะเหมือนกับว่าหลุดพ้นจากวิบากกรรมแล้วนะคุณ9เหรียญคุณเป็นพลังงานของผู้หญิงผู้ชาย9เหรียญซึ่งสามารถที่จะอยู่ได้ด้วยตัวเอง นะแล้วก็ไม่ได้ง้อเขาด้วยไม่ได้สนใจเขาด้วยนะว่าเขากับมือที่3เนี่ยจะใช้ชีวิตอยู่ยังไงแม้คุณจะรู้สึกเหมือนกับเครียดนะเสียใจ ช่วงแรกๆนะแต่ช่วงหลังๆมาเนี่ยตัวของคุณอยู่ได้นะ อยู่ได้แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าการที่ตัวของคุณอยู่ได้ด้วยตัวเองดูแลตัวเองนะ ทำตัวสวยทำตัวหล่อทำตัวดูดีมีเสน่ห์ทำให้คนรักเก่าของคุณอยากจะกลับมาเปย์คุณเห็นไหม พอคุณดูสวยขึ้นดูดีขึ้นนะดูโดดเด่นมากขึ้นคนรักเก่าคุณอยากจะกลับมาเปย์คุณซะงั้นนะคะก็แสดงว่าการที่เขาไปอยู่กับมือที่3ชีวิตของเขาไม่ได้มีความสุขเลยนะทำทีเหมือนจะมาเปย์คุณ ไปอยู่กับมือที่3มีปัญหาการเงิน นะคะแล้วก็มือที่3ไม่ได้เติมเต็มนะก็คิดว่ามือที่3จะแซ่บเด็ดสระตีอะไรประมาณนี้แต่ที่ไหนได้นะคะมีแต่ความพ่อแง่แสนงอนมีแต่ความเอาแต่ใจตัวเองมีแต่ความขี้ขอขอนั่นขอนี่นะคะขออยากได้อย่างนั้นอยากได้อย่างนี้นะคนรักเก่าของคุณเปย์ไม่หวาดไม่ไหวนะคะจนเขามีความรู้สึกละอายใจ ถ้าแบบจะเหมือนกับมาขอมาฝากชีวิตไว้ขนาดเนี้ยเขาบอกคนรักเก่าของคุณบอกว่าฉันกลับมาหาคนรักเก่าดีกว่ากลับมาหาคุณดีกว่าอารมณ์นี้เพราะว่าคุณเนี่ยดูมีเสน่ห์มากกว่าอีก นะคะดูแบบดูเลอค่าดูแบบดูแลตัวเองได้เห็นไหมมีความอยากจะกลับมาหาคุณนะคะคุณซึ่งไม่ง้อเขาอ่ะมันมีพลังงานของการที่แบบตัวของคุณไม่ง้อเขาเนี่ยแหละก็เลยทำให้คนรักเก่าคุณอยากกลับมาเห็นไหม2เหรียญอยากกลับมามากๆอยากจะกลับมาสร้างครอบครัวกันอีกครั้งหนึ่งสร้างความมั่นคงกันอีกครั้งหนึ่งนะคะแล้วก็เหมือนกับว่าการที่ตัวของคุณเนี่ย เหมือนกับอยู่ได้ด้วยตัวเองเห็นไหมเป็นคนที่มีเสน่ห์นะเป็นคนที่เหมือนกับว่าใครเห็นใครก็รักใครเห็นใครก็ชอบอยู่ได้นะคะยิ่งทำให้ คนรักเก่าของคุณหงุดหงิดงุนง่านนะคะ งี่เง่านะคะ แล้วก็เหมือนกับเอะอะมั่งเทิงอาละวาดใส่มือที่3นะคะ พอมาส่องโซเชียลของคุณทีไรเห็นคุณน่ารัก เห็นคุณสวยนะคะ เห็นไหมมาส่องจริงๆ เห็นคุณสวย เห็นคุณหล่อ เห็นคุณดูดีมีความสุข เห็นคุณเพียบพร้อม อุดมสมบูรณ์นะคะ ไม่เห็นคุณจะเรียกร้องอะไรเลย คุณนะคะ ขยันทำมาหากินนะ มองอนาคตมองชีวิตของตัวเองไปสู่เป้าหมาย เห็นไหมนะ คุณเหมือนกับว่าคือมีการไม่สนใจคนรักเก่าของคุณน่ะ แล้วทำให้คนรักเก่าของคุณมีความพยายาม มีการส่องนะ ส่องแล้วส่องอีก ส่องบ่อยมาก ส่องจนแบบไม่เป็นกิจ ไม่มีเวลาไปทำมาหากินเลย อารมณ์นี้ 7 คทาเนี่ยนะ พยายาม พยายาม พยายามที่จะเรียกว่าเหมือนปลอบใจตัวเองนะว่านะวันเวลามันผ่านไปเนิ่นนานแล้วเนาะนะคะ มัน 5 ปีดีดักแล้วนะ ชีวิตยังไม่ดีขึ้นเลย ไปอยู่กับมือที่3 ชีวิตยังไม่เคยมีความสุขเลย แล้วก็อยากจะกลับมาหาคุณบางท่านมากกว่านี้นะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าชีวิตไม่ดีเลยอะ ลืมคุณไม่ได้ ยิ่งคุณสวย ยิ่งคุณหล่อ ยิ่งคุณดูดี ใช้ชีวิตได้ดี มีความสุขเท่าไหร่ ยิ่งทำให้คนรักของคุณที่มาส่องโซเชียลของคุณณตอนนี้เวลานี้ รู้สึกเสียใจ เสียดาย เสียดายวันเวลา ที่เคยห่วง ห่วง อารมณ์นี้เลยนะคะ พลังงานของคุณ ซึ่งทำให้คนรักของคุณ The Lover เขามองคุณว่าคุณยังเป็นคู่รักคนรักของเขาอยู่นะคะ แล้วก็อยากจะกลับมามอบความยุติธรรมให้กับคุณ อยากจะมามอบทั้งกายทั้งใจนะ ทั้งการ support ดูแล อยากจะทำแบบอยากจะเข้ามาแบบงุ้งงิ้งกุ้งกิ้งนะคะ แล้วก็ทำทีเหมือนกับว่าออดอ้อนออซ้อคุณเนี่ยดูสิงโตนะ อยากจะเข้ามาซบอกซบไหล่คุณนะคะ นอนหนุนตักคุณอารมณ์นี้ เพราะรู้สึกว่าความเป็น strength ของคุณเนี่ย ความเป็นหญิงเก่งชายแกร่งของคุณที่ทำให้เขาอยากจะมอบทั้งตัวแล้วก็หัวใจ คุณเป็นรักแรกของเขา เขาบอก เขาอยากจะขอโอกาสคุณอารมณ์นี้นะ อารมณ์ที่แบบนะ ฝันละเมอเพ้อพกไปนะคะ ไปเลือกความสัมพันธ์มือที่3แล้วมันเป็นไปไม่ได้ มันไปไม่รอดนะ มันมีปัญหาชีวิตเยอะ มันเจอวิบากกรรมแยะเห็นไหม ตัวของคนรักเก่าคุณเนี่ย ซึ่งมีการส่องมีการดูชีวิตของคุณแล้วรู้สึกว่าคุณคงลืมเขาไปแล้ว คุณคงไม่ได้คิดถึงเขาแล้ว แต่เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ เขายังรอคอยวันเวลาที่แบบอยากจะกลับมาหาคุณ แต่ปัญหามันอยู่ที่ว่าจะทำยังไงก่อน ในเมื่อดึงความสัมพันธ์มือที่3เนี่ย ยังคาราคาซังยังเป็นปัญหากันอยู่นะคะ ยังเหมือนกับว่าถ้าแบบว่ามีการอยู่กับมือที่3แบบจริงจังแล้วเนี่ยนะคะ ในการจะตัดจบจากมือที่3หรือว่าแอปแบลจะปล่อยเขามาไหม 8 ดาบยังมีปัญหาเยอะแยะมากมาย แอปแบลไม่ยอมปล่อยเขานะคะ ก็เลยทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย คืออยากจะพูด อยากจะขอร้อง อยากจะคุย อยากจะเคลียร์แบบ ฉันกลับมาทั้งๆที่ฉันมี8ดาบปักรอบๆตัวเนี้ยได้ไหม เธอช่วยฉันเคลียร์หน่อยได้ไหม เธอช่วยฉันคิดหน่อยได้ไหม อารมณ์นี้เลยนะคะ ไม่ ปัญหาของใครก็ปัญหาของใครสิ ไปคิดเองไปเคลียร์เองว่าจะทำยังไง อารมณ์นี้เลยนะ คุณอย่าไปยุ่งกับเขา คุณปล่อยให้เขาเคลียร์เอง เพราะเขาสร้างปัญหาเอง เพราะเขาดึงมือที่3เข้ามานะทำลายชีวิตทำลายครอบครัวของคุณเอง เขาอยากจะคุยกับคุณ เขาอยากจะขอคำปรึกษาจากคุณด้วย ว่าคุณมีไอเดียมีแนวคิดมีแนวทางยังไงเปล่านะคะ ที่แบบว่าถ้าหากจะเปิดใจนะ ถ้าคุณยังรักเขาอยู่เนี่ย คุณเปิดใจให้เขาได้ไหมอ่ะเขาไม่สามารถที่จะลืมคุณได้เลย เขาเหมือนกับรักคุณมากๆ เขายังคิดถึงวันเวลาที่คุณกับเขาเนี่ยนะคะ เขาที่เคยเสกลูกเข้าท้องคุณเนี่ยนะคะ ประมาณที่เหมือนกับว่าอดีตนะคะเขายังไม่ลืมเลยนะ ซึ่งเขามีการเปรียบเทียบด้วยระหว่างคุณกับมือที่3คุณมีความแซ่บมากกว่ามือที่3อีก เห็นไหม Queen of Wands เนี่ย ตอนแรกเขาก็คิดว่ามือที่3เป็นคนแซ่บกว่าคุณ ไม่ใช่เลย พอนานไปนานไปนะคะ เหมือนไม้กระดานเลยนะ มือที่3เนี่ย ตัวของคุณเนี่ยคือแบบมีความเผ็ดความแซ่บมากกว่าอีกนะคะ รู้สึกว่าเหมือนกับว่าการที่เขาไปเลือกมือที่3มันทำให้เขาได้รู้ แล้วก็ได้เปรียบเทียบเลยว่า The Empress อยู่ฝั่งคุณนะ ความแซ่บความ perfect ความแบบอ่อนหวาน ความเอาแต่เอาใจของเขานะคะ ที่คุณทำให้เขาที่คุณมอบให้เขาทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่ที่คุณหมดเลยอะนะคะ มัน perfect มันสมบูรณ์แบบ มันมีทั้งความนิ่มนวล มันมีทั้งความแซ่บเนี่ยนะคะ มันมีความอ่อนโยนนะคะ หุงหาอาหารทำกับข้าวนะ ใจดีสายเปย์นะคะ เป็นคนใจบุญ support ทุกอย่างนะคะ เปิดอกเปิดใจทุกอย่างเลย แล้วก็มีความแซ่บนะ เข้าสังคม เข้างานสังคมได้ด้วย ควงออกหน้าออกตา ก็ไม่อายใคร แต่งตัวดูดีมีเสน่ห์ นี่อยู่ฝั่งคุณหมดเลยนะคะ แล้วก็ The Devil ปิดท้ายอีก เขาได้เปรียบเทียบแล้วว่านะคะ ที่เขาไปอยู่กับมือที่3ไม่ใช่ ไม่แซ่บ นะคะ มันทำให้เขารู้สึกเสียดายคุณมาก ที่เขาทิ้งคุณไปนะคะ ซึ่งไพ่ฝั่งคุณเนี่ย มันมีการที่แบบคือคุณน่ะเลิศเลอ perfect นะคะ ความแซ่บความเผ็ดความหวาน ความอ่อนโยนนะอยู่ที่คุณหมดเลย เขาเปรียบเทียบแล้วว่ามือที่3เทียบคุณไม่ติดเลยนะคะ เขารู้สึกแบบเขาอยากได้สิ่งนั้นกลับมา เขาอยากได้จริงๆนะ ขอเขาคุยหน่อยได้ไหม ขอเขากลับมาเคลียร์กลับมาตกลง แม้เขาจะมีปัญหานะอยู่กับมือที่3อยู่เนี่ยนะคะ แต่เดี๋ยวเขาจะเคลียร์ทีหลังได้ไหม ขอเขาเจอหน้าคุณอารมณ์นี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูพลังงานของคนรักเก่าของคุณที่มองมือที่3ก่อนนะคะว่าเขาเห็นว่ามือที่3เป็นยังไง Tower จ้ะนะคะ อยากจะทิ้งบอมใส่เลยอ่ะ อยากจะจ้างแบบโดรนสละชีพอ่ะ โดรนพลีชีพอะไรเงี้ยนะโยนใส่บ้านของมือที่3ไปเลยนะ ให้มันระเบิดบุ้มไปเลยอารมณ์นี้เลย แล้วก็ทะเลาะกันมีปากมีเสียงกันน่ะ เอะอะมาเธอนะ I อับอายขายขี้หน้าชาวบ้านชาวเมืองเขาไปหมดเลยนะไม่ว่าจะเป็นเพื่อนสังคมบุคคลรอบข้าง คือแบบมันมีการพูดการจาที่ไม่น่ารักนะคะ ซึ่งเอาแต่ใจตัวเองแล้วก็คือทำอะไรที่มันเหมือนกับว่าทำให้คนรักของคุณรู้สึกหนักอกหนักใจเหนื่อยอกเหนื่อยใจ มองไม่เห็นอนาคตความสัมพันธ์เลยนะคะ แล้วก็เหมือนกับว่าก็พยายามอยู่ให้ได้ไง เหมือนกับมีการแยกย้ายกันไปอะเพื่อที่จะเหมือนเรียกว่าทำให้ความโกรธความโมโหนะคะความที่แบบว่า <laughs> ขี้เดียดอะไรเงี้ยนะคะของคนรักเก่าของคุณที่แบบไม่อยากจะเห็นหน้ามือที่3เลยนะก็แสดงว่ามือที่3เป็นคนที่ปากจัดนะคะเรียกว่าทำให้คนรักเก่าของคุณอับอายขายขี้หน้านะด่ากันเป็นฟืนเป็นไฟเลยอะบ้านเก่าอะ สงสัยจะเผากันหมดแล้วนะมีการเผากันเรื่องของการใหญ่เลยอะนะคะทำให้คนรักเก่าของคุณไม่อยากจะกลับไปเจอหน้ามือที่3อีกแล้วนะก็เลยเหมือนกับว่าปล่อยให้มือที่3เนี่ยต้องใช้ชีวิตอยู่เพียงลำพังหากินนะคะหุงหาอาหารทำกับข้าวนะเลี้ยงลูกไปแล้วก็เนี่ยคนรักเก่าของคุณก็เดินหันหลังให้กับมือที่3นะคะแล้วก็มาอยู่ในพื้นที่ของตัวเองมาอยู่บ้านมาอยู่ เรียกว่าเหมือนกับแยกย้ายกันไปคนละทิศคนละทางแล้วนะคะแล้วก็ทำให้มือที่3เนี่ยคือรอคอยวันเวลาที่แบบ ให้คนรักเก่าของคุณกลับไปนะคะกลับไปสร้างครอบครัวกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิมคนรักเก่าของคุณบอกเหอะไม่เอานะคะฉันไม่เอาอีกแล้วนะฉันจะไปตายเอาดาบหน้าอารมณ์นี้เลยเห็นไหมนะมีการที่แบบฉันแม้ดาบหน้าของฉันเนี่ยจะเหมือนกับว่าไม่มีเป้าหมายอะไรก็ตามแต่ฉันจะไปก่อนนะอารมณ์ที่เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณปฏิเสธมือที่3เรียบร้อยแล้วไม่เอายังไงฉันก็ไม่คุยฉันไม่เอาเด็ดขาดและฉันจะจบความสัมพันธ์นี้ฉันเครียดฉันรู้สึกทนไม่ไหวแล้วนะช่วงเวลาที่ผ่านมาฉันนิ่งมานานแล้วฉันเฉยมานานแล้วฉันยอมทุกอย่างแล้วให้ทุกอย่างแล้ว support ทุกอย่างเอาอกเอาใจทุกอย่างแล้วเปย์ทุกอย่างแล้วแล้วก็ให้อภัยทุกอย่างแล้วด้วยนะคะแต่มือที่3ก็ยังทำอยู่เหมือนคนที่หักหลังอ่ะเป็นมือที่3นะคะเป็นมือที่3ที่หักหลังหรือว่าทำร้ายคนรักเก่าของคุณนะ อาจจะเหมือนกับแอบไปแซบแอบไปมีความสัมพันธ์อื่นแอบไปเหมือนกับว่าทำตัวไม่ดีอ่ะคือแบบหาความสุขใส่ตัวเองนะคะทำทีเหมือนงอนเหมือนโกรธบังคับข่มขู่นะคะท้ายที่สุดแล้วคนรักเก่าคุณทนไม่ไหวนะคะทนไม่ไหวที่จะอยู่แบบ เป็นประมาณที่เหมือนกับว่า ความสัมพันธ์ที่เป็น third party นะคะประมาณนี้แล้วก็ไม่ยอมเลิกไม่ยอมหย่าให้เหมือนคนรักเก่าของคุณอะพลาดท่าเสียทีให้มือที่3นะมือที่3ใช้เป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน แต่จริงๆแล้วก็อาจจะมีคนที่แบบสำรองอยู่ก็ได้หรือว่าอาจจะเป็นคนรักเก่าของคุณซึ่งนะเป็นคนที่ทำร้ายมือที่3ก็ได้เช่นกัน นะคะเป็นพลังงานของการที่แบบ มือที่3ไม่ยอมปล่อยให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยแยกย้ายนะคะไปใช้ชีวิตมีความสุขนะเห็นไหมอยากจะอยู่เป็นตัวเลือกอยากจะอยู่ในความสัมพันธ์นี้นะคะแล้วก็เหมือนกับว่ามือที่3อาจจะไม่ยอมก็ได้นะหรือว่าคนรักเก่าของคุณอาจจะไม่ยอมให้มือที่3เนี่ยคือฉันจะไม่อยากอยู่อ่ะฉันอยากไปเริ่มต้นใหม่ ฉันจะไม่เลือกใครทั้งนั้น ระหว่างที่แบบมาใหม่ก็ได้ หรือว่าเก่าฉันก็ไม่เอา เหมือนคนรักเก่าของคุณเนี่ย อยากจะตัดมือที่3ยังไงก็จะตัดยังไงก็จะเลิกนะคะ แล้วมือที่3ก็ไม่ยอมหย่าไม่ยอมเลิกให้ แม้มือที่3จะยอมคนรักเก่าของคุณนะ ว่าให้คนรักเก่าของคุณเนี่ย จะมีมือที่4มือที่5มีได้หมดเลยนะ ฉันยอม แต่ขอให้เธอกลับมาเป็นบ้านหลังเดียวกันกับฉัน อารมณ์นี้นะคะ มือที่3แบบคือฉันยอมแล้ว ฉันยอมทุกอย่าง ฉันยอมรับผิดนะคะ ประมาณที่แบบว่ามือที่3ทนทุกอย่างให้คนรักเก่าของคุณน่ะโขกสับแล้ว แต่คนรักเก่าของคุณบอกไม่เอา ฉันอับอายมาพอทนแล้วนะ ญาติพ่อแม่พี่น้องเธอโขกสับฉันนะคะ ด่าทอฉัน ทำให้ฉันอับอายขายขี้หน้า แล้วก็เหมือนกับว่าคือทำให้ เรียกว่าเพื่อนสังคมที่ทำงานนะคะ ก็ต้องเหมือนกับว่าล่อนเล่พเนจรนะ แทบจะเหมือนกับ อาจจะตกงานเปลี่ยนงานย้ายงานได้ด้วย จนทำให้คนรักเก่าคุณเนี่ยเหมือนกับว่าคือ เรียกว่าเจ็บอะนะคะ มือที่3ทำเขาเจ็บนะ ทำให้เขาแบบไม่มีที่ยืนในสังคม ทำให้เขาเจ็บปวดเสียใจ ทำให้เขาแบบเรียกว่าตรอมใจเลยนะ สุขภาพกายสุขภาพใจย่ำแย่นะคะ ไม่รู้ใครทำใครก่อนนะ แต่เป็นพลังงานของการที่ยังไงยังไงคนรักเก่าของคุณก็ไม่ให้อภัยมือที่3อะนะคะ และเป็นยังไง คนรักเก่าของคุณต้องการเอาชนะมือที่3ไม่พูดไม่คุย ฉันไม่คุยกับเธอ ฉันไม่ตกลง ฉันไม่ไกล่เกลี่ยนะ ฉันเคยพูดแล้ว ฉันเคยขอร้องเธอแล้วว่าให้เธออยู่ในพื้นที่ของเธอ แต่เธอก็ไม่อยู่ แล้วเธอก็ทำฉันขนาดนี้ อารมณ์นี้เลยนะคะ แต่มือที่3บอกว่า ฉันยอมแล้ว ฉันยอมแล้วนะ คนรักเก่าของคุณบอกไม่ ฉันไปแล้วนะ ฉันจะใช้ชีวิตอิสระของฉัน ฉันจะไปหาคนที่รักฉันจริงๆ ฉันจะไปหาคนที่แบบจริงใจกับฉัน เป็นเหมือนกับว่าคือไม่มาหลอกลวงฉัน ไม่มาหาผลประโยชน์จากฉันอารมณ์นี้ การที่ฉันอยู่กับเธอเนี่ย นอกจากเธอจะไม่แซ่บแล้ว ฉันรู้สึกว่าเธอยังละโมบโลภมาก <laughs> นะคะ ในเรื่องของการที่แบบหลอกเอาเงินฉันนะ เอาเงินฉันไปหมดเลย หักหมดเลย ฉันไม่เหลืออะไรเลยนะ กับการที่แบบสร้างเนื้อสร้างตัวมาด้วยกัน บางคนเหมือนท่านนะ หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการที่แบบ ทำให้ มือที่3เนี่ยทำให้คนรักเก่าของคุณเจ็บปวดอะคือเรียกว่าจากที่เคยมีชื่อเสียงจากที่เคยนะเป็นคนที่แบบเดินเลิศเชิดหยิ่งนะเชิดหน้าชูตาอะไรเงี้ยทุกวันนี้คนอื่นๆมองคนรักเก่าของคุณในแง่ลบหมดเลย นะเพราะมือที่3นี่แหละแต่มือที่3ยังมีความที่แบบ นะมาง้อขอคืนดีให้คนรักเก่าของคุณกลับไปเป็นครอบครัวเหมือนเดิม แต่คนรักเก่าของคุณบอกไม่ฉันไม่ไปอ่ะฉันพอแล้วนะฉันไม่อยู่แล้วอารมณ์นี้เลยฉันจะไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ฉันจะไปหาคนใหม่ที่รักฉันนี่คือนะการเปรียบเทียบที่เหมือนกับว่ามือที่3จะปากแซบมากนะมือที่3จะไม่มีความเรียกว่ามีความอ่อนโยน มีความโหดเหี้ยมมากนะมือที่สามเนี่ยเหี้ยมนะคะ ปากจัดปากแซบนะคะ โหดเหี้ยมดุ แล้วก็ทำให้เหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณเนี่ยอับอายจนตรอมใจไปเลย เจ็บปวด นะแทบจะแบบคือล้มละลายอ่ะ มือที่สามแบบโกยเอาทุกสิ่งทุกอย่างทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยไม่เหลืออะไรเลยจริงๆไม่มีหน้าค่าตาอยู่ในสังคมเลย นะแต่ก็เหมือนกับว่าคือขนาดนี้นะทำคนรักเก่าของคุณขนาดนี้ยังอยากจะมาง้อขอคืนดีคนรักเก่าของคุณอีกยังอยากจะให้กลับไปนะ <laughs> ไปอยู่กับฉันสิแล้วเธอจะสบาย แม้เธอจะเจ้าชู้แม้เธอจะแบบทำตัวเสเพลฉันยอมนะเธอไปอยู่กับฉันเดี๋ยวเธอก็ของของฉันก็เป็นของของเธอเหมือนเดิมอารมณ์นี้นะคะแต่คนรักเก่าของคุณบอกไม่ ฉันอยู่ของฉันแบบนี้ก็ดีแล้วฉันจะสร้างใหม่ฉันจะเริ่มต้นใหม่ฉันจะหาใหม่ นะคะก็เลยเหมือนกับว่าคนรักเก่าของคุณไม่เอามือที่สามละนะคะ มันมีความโหดเหี้ยมมันมีความที่แบบเหมือน เรียกว่า ดาบอาบยาพิษอะนะคะที่เหมือนกับ คือทั้งมีความที่แบบมีความคมมีความเหมือนมีคราบของนักบุญมีคราบของครูบาอาจารย์แต่รู้สึกว่าคือโหดเหี้ยมมากเลยนะ ไม่มีความยุติธรรมนะคะไม่ให้อะไรเลยคนรักเก่าของคุณอะคือไม่เหลือให้เขาไปตั้งเนื้อตั้งตัวเลยนะคะหรือว่าไม่ทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยมันมีความหลงเหลือในด้านของความรักอยู่เลยอะนะคะคนรักเก่าของคุณจะไปอย่างเดียวเลยอารมณ์นี้ มือที่สามนี่โหดเหี้ยมมาก นะคะเหมือนมีแผนการหรือว่าการกระทำบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คนรักของคุณรู้สึกแบบเข็ดขยาด นะขยะแขยงนะคะเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างที่จะโหดเหี้ยมอ่ะมันเหมือนกับมันเป็นพลังงานของคนที่ ทำคุณไสยนะคะ นะคะทำคุณไสยใส่แล้วมันถึงเวลาที่คุณไสยมันเสื่อมอ่ะพอมันเสื่อมเรียบร้อยผู้ชายจะเกลียดผู้หญิงคนนั้นมากหรือว่านะถ้าผู้หญิงนะก็จะเกลียดผู้ชายคนนั้นมากเหมือนกันอารมณ์นี้นะอารมณ์มันมีความอยากเอาชนะชิงดีชิงเด่นมันไม่ได้มีความรักต่อกันเลยแต่สำหรับคุณเนี่ยคนรักเก่าของคุณเนี่ยกลับมีความรักแต่ที่เขาไปหลงผิดไปหลงระเริงอยู่กับมือที่สามเพราะมือที่สามเนี่ยเหมือนกับทำทีให้เขาครั้งแรกเหมือนอ่อนโยนเหมือนอ่อนหวานเหมือนเอาใจครั้งแรกมันก็มีความลุ่มหลงเนาะนะคะมันก็เหมือนกับว่ามันเป็นวิบากกรรมนั่นแหละที่ทำให้คนรักเก่าของคุณเนี่ยต้องไปเจอสิ่งนี้เพราะว่าเขาทำตัวเขาเองไงเพราะว่าความเจ้าชู้ของเขาไงนะคะมันเหมือนเป็นบทเรียนให้กับเขาเลยนะว่าต้องนะ แม้จะเป็นเสือก็จะต้องไปเจอกับสิงโตที่เป็นเจ้าป่า นะคะแล้วก็พ่ายแพ้ไปโดนขย่ำโดนมือที่สามขย่ำนะคะตลบหลังอารมณ์นี้จนไม่เหลืออะไรเลยนะคะณตอนนี้เวลานี้นี่คือนะการเปรียบเทียบที่คนรักเก่าของคุณรู้สึกว่าคุณเนี่ยเป็นนางฟ้าเป็นนางสวรรค์ส่วนมือที่สามเป็นนางมารเลยทีเดียวนะกด subscribe ไลค์แชร์รับพลังงานขอบคุณทุกการติดตามค่ะ